Hello students, primary five. Welcome to English class. My name is Teacher Pavadi Jande and this is my Q R code line. นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ code Line ส่วนตัวเพื่อส่งงานให้ครูใน ไลน์ ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกครั้งนะคะนักเรียน นี่เป็นหนังสือที่เราใช้เรียนกันในวันนี้นะคะนักเรียนเล่มแรก Let's Go Student Book เป็นหนังสือเรียนนะคะ and Let's Go Let's Go Workbook เป็นหนังสือแบบฝึกหัดของเรานะคะนักเรียน Objective today ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ง่ายๆในภาษาอังกฤษได้ และสามารถพูดตอบโต้ประโยคสั้นๆง่ายๆในภาษาอังกฤษได้นะคะ Today I will talk to you about activities activities in Unit four วันนี้เรายังอยู่ในบทที่สี่เหมือนเดิมนะคะนักเรียน Let's start to review about the last time. ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะ เราเนี่ยจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับบทสนทนาใช่ไหมคะ conversation conversation นะคะนักเรียนดูค่ะ Are you ready? Let's go. คุณพร้อมหรือยังไปกันเถอะ Wait a minute. รอสักครู่ Why? ทำไม I think I forgot to do something. ฉันคิดว่าฉันเนี่ยลืมอะไรบางอย่าง Did you forget to put on sunscreen? หรือว่าคุณลืมทาครีมกันแดดหรอ No, I didn't forget. I put it on. ไม่ ฉันไม่ได้ลืม ฉันทาแล้ว Did you turn off the radio? หรือว่าคุณลืมปิดวิทยุ Yes, I turned it off. ใช่ ฉันปิดมันแล้ว Okay then. You didn't forget to do anything. Let's go. โอเค ดีแล้ว คุณไม่ลืมอะไรแล้ว ไปกันเถอะ Now I remember. ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว What?
อะไร I forgot to take off my watch. ฉันลืมถอดนาฬิกาของฉัน I hope your watch is waterproof. ฉันหวังว่านาฬิกาของคุณจะเป็นนาฬิกากันน้ำนะ และ words ที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะนักเรียน คำแรก put on sunscreen ทาครีมกันแดด Take off my sandal ถอดรองเท้า Turn on the T V เปิดทีวี Turn off the radio ปิดวิทยุ Turn in my homework ส่งการบ้าน Turn up the heat เพิ่มความร้อน Turn down the music ลดเสียงของเพลง Clean up the room ทำความสะอาดห้อง Let's start to lesson today. วันนี้นะคะเรามาเริ่มบทเรียนของวันนี้กันเลย วันนี้เราจะเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรกันไปบ้างให้นักเรียน เปิดหนังสือไปที่หน้าที่ สามสิบ in unit four page thirty นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ สามสิบ แล้วนะคะ ข้อแรก คำแรก quickly quickly slowly slowly carelessly carelessly carefully carefully loudly loudly quietly quietly well well badly badly ข้อแรกนักเรียนแปลไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ quickly แปลว่า เร็ว slowly slowly แปลว่า ช้า นักเรียนเห็นเขาใส่รูปเต่า คือช้านะคะนักเรียน carelessly carelessly ประมาท เขาขับจักรยานแบบปล่อยมือ คือประมาทนะคะนักเรียน carefully carefully ปลอดภัย เขาขับจักรยานสองมือและใส่หมวกด้วยนะคะ ระมัดระวังค่ะ Loudly loudly เสียงดัง Quietly quietly เสียงเบา เสียงเงียบ Well well ทำได้ดี Badly badly ไม่ดีนะคะนักเรียน นักเรียนดูในประโยคด้านล่างนะคะ He usually walks quickly. He usually walks quickly. เขาปกติแล้วเขาเดินเร็ว นักเรียนดูคำศัพท์ในช่องตารางนะคะ Quick คือ quickly ความหมายคือเร็ว Careful and carefully ระมัดระวัง Loud loudly เสียงดัง Bad badly ไม่ดี Slow slowly ช้า Careless carelessly ประมาท Quiet quietly เงียบ Good well ดี นักเรียนดูหน้าต่อไปนะคะ ในตารางคำแรก Play the violin ในรูปภาพที่หนึ่ง Play the violin เล่นไวโอลิน Speak speak ต่อไป Eat eat ต่อไป Sing sing Skateboard skateboard Write write Play the piano play the piano Walk walk ในข้อแรกนะคะ Play the violin คือเล่นไวโอลิน Speak คือพูด Eat กิน Sing ร้องเพลง Skateboard เล่น skateboard Ride คือขับ Play the piano เล่นเปียโน Walk เดินนะคะ นักเรียนดูในประโยคค่ะ Does he usually speak quietly? Does he usually speak quietly? ปกติแล้วเขาพูดเสียงเบาใช่หรือไม่ ขึ้นต้นด้วย does he ใช้ does ใช้กับ he she it นะคะนักเรียน ส่วน do ใช้กับ you we they ในข้อนี้เขาถามถึง he คือเขา เราใช้ does นำหน้าประโยคนะคะ ถ้า does นำหน้าประโยค ประโยคนี้จะมีความหมายว่าใช่หรือไม่ อันนี้เขาถามว่าปกติแล้วเขาพูดเสียงเงียบใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ yes he does ถ้าไม่ใช่ตอบ no he doesn't. He speaks loudly. เขาถ้าไม่ใช่เนี่ยคือเขาพูดเสียงดัง นักเรียนดูในข้อแรกค่ะ เธอในข้อแรกเธอเล่นไวโอลิน ให้นักเรียนเดี๋ยวคุณจะยกตัวอย่างประโยคนะคะ Does she usually play the violin well? ปกติแล้วเนี่ยเธอเล่นไวโอลินดีใช่หรือไม่ ถ้าใช่ตอบ Yes she does. ถ้าไม่ใช่ตอบ No she doesn't. She play the violin badly. ต่อไปครูจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งรูปภาพนะคะ ในรูปภาพนี้เขากำลังเล่นเปียโน และดูดูค่ะในรูปภาพคนชื่นชมเขา แสดงว่าเขาเนี่ยเล่นเปียโนได้ดี ให้นักเรียนนำมาตอบประโยคว่า Does she play the piano badly? Does she usually play the piano badly? ถ้าใช่ตอบ Yes she does. ถ้าไม่ใช่ตอบ No she doesn't. She play the piano well.
สำหรับการบ้านของเรานะคะนักเรียนให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ สามสิบ และหน้าที่ สามสิบเอ็ด page thirty and thirty-one ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีส้มนะคะนักเรียน นักเรียนดูในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในข้อ A เขาเนี่ยให้นักเรียนอ่านและวงกลมคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพ ในรูปแรกเธอเอามือปิดหูแสดงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาพูดเสียงดัง He usually speaks loudly quietly เสียงดังคือ loudly โอเค ในข้อต่อไป She usually plays the piano ดูเธอทำหน้าแบบไม่ค่อยดีเลย แสดงว่าเธอเล่นเปียโนได้ไม่ดี วงกลม badly ต่อไปในข้อที่สาม She usually rides a bike carelessly เพราะเธอปล่อยมือขับไม่ระมัดระวังเลย คือประมาท carelessly ข้อที่สี่ He usually walks ในรูปภาพ มีลม และไม่มีเต่าแสดงว่าเขาเดินเร็วนะคะนักเรียน quickly นักเรียนวงกลม ถ้านักเรียนคนไหนสามารถทำด้วยตัวเองได้เนี่ยให้ทำด้วยตัวเอง และถ้าไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ ให้ทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะนักเรียน นักเรียนดูในข้อ B ค่ะ Write sentence ให้เขาเขาเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคด้วยตัวเอง ให้นักเรียนดูจากรูปภาพ ในรูปภาพที่หนึ่งเขากำลังเล่นเปียโน ดูตัวโน้ต เขากำลังเล่นเปียโนได้ดี ให้นักเรียนเขียนประโยคได้ว่า He usually play the piano well ส่วนข้อที่สอง เธอกำลังพูดอยู่และเขาเนี่ยชะแง้หูฟัง แสดงว่าเธอพูดเสียงเบา ให้นักเรียนเขียนประโยคว่า She usually speak quick quietly. She usually speak quietly. ปกติแล้วเนี่ยเธอเป็นคนพูดเสียงเบา ดูในข้อ C ค่ะ เขาเนี่ยให้นักเรียนเขียน ประโยคคำตอบ จากข้อแรก Does she usually ride a bike carelessly? ปกติแล้วเนี่ยเธอขับจักรยานแบบไม่ระมัดระวังใช่หรือไม่ และนักเรียนก็ดูนะคะว่าเขาลากเส้นไปที่รูปภาพไหน รูปภาพนี้เธอขับสองมือใส่หมวก แสดงว่าเธอขับอย่างระมัดระวังตอบ No, she doesn't. She rides carefully. ในข้อที่สอง Does he usually speak quietly? ปกติแล้วเขาเป็นคนพูดเสียงเงียบใช่หรือไม่ และดูนะคะเขาโยงเส้นไปข้อไหน เขาพูดเสียงเงียบใช่ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะว่าในรูปภาพเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขากำลัง ตั้งใจฟัง Yes, she does. อันนี้เป็น Yes, he does. She he speak quietly. ข้อที่สาม Does she usually play the piano badly? ปกติแล้วเนี่ยเธอเล่นเปียโนได้ไม่ดี ใช่หรือไม่ และดูเขาลากเส้นไปข้อไหน เธอเล่นได้ดีใช่ไหมคะนักเรียน นั้นเราตอบ No, she doesn't. She played the piano well. ข้อต่อไป Does he usually walk slowly? ปกติแล้วเขาเป็นคนเดินช้าใช่หรือไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะนักเรียน ดูจากรูปภาพแล้วเนี่ย เขาเดินเร็ว No, he doesn't. He walks quickly. ในข้อต่อไปเขาสลับตำแหน่งประโยคคำถาม และให้เราเนี่ยเขียนประโยคคำตอบด้วยตัวเอง จากข้อที่หนึ่งสลับเป็นประโยคที่ถูกต้องได้ว่า Do you usually walk slowly? ปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเดินช้าใช่หรือไม่ อันนี้ให้ตอบเป็นตัวเราเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนเดินช้าใช่หรือไม่ เราก็ตอบปกตินักเรียนเป็นคนเดินช้าหรือเดินเร็ว ครูเนี่ยเป็นคนเดินช้า ครูก็ตอบว่า I usually walk slowly และถ้านักเรียนเนี่ยเป็นคนเดินเร็วก็ให้นักเรียนเนี่ยตอบว่า I usually walk quickly ในข้อที่สองสลับเป็นประโยคที่ถูกต้องได้ว่า Do you usually speak loudly? ปกติแล้วเนี่ยคุณเป็นคนพูดเสียงดังใช่หรือไม่ ปกติเนี่ยครูเนี่ยเป็นคนพูดเสียงดัง ครูก็เลยเขียนเป็นประโยคคำตอบว่า I usually speak loudly.
นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านและส่งให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ Goodbye my student. See you next time.